สำหรับคนที่ไม่สามารถเข้าเว็บสมัครได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเข้าเกมด้วย วี พี เอ็น ดับเบิลยู ที เอฟ Fast ได้ ส่วนมากผมจะเห็นเป็นคนที่ใช้ เน็ตทรู นะครับ ทีนี้ผมก็เริ่มจะมาแนะนำ วี พี เอ็น ฟรีตัวหนึ่งของ Softether ซึ่งมันก็น่าจะช่วยให้เราเข้าได้ ไม่รู้ก็ต้องลองดูครับ ก็คือก่อนอื่นก็ต้องไปดาวน์โหลดเลยครับ เว็บนี้นะครับ วี พี เอ็น เกต ดอท เน็ต สแลช อี เอ็น ให้เราเลื่อนลงมาครับ ก็มาคลิกตรงนี้ครับ เอส เอส แอล วี พี เอ็น จากนั้นให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งเองเลย อ่ะพอเราดาวน์โหลดมานะครับ ให้ให้เราสร้าง new folder แล้วก็ เอาตัวไฟล์เข้ามานี่นะครับ แล้วก็ extract here เสร็จแล้วให้ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ครับ กด next ให้เลือกอันแรกแล้วก็กด next ต่อ กด agree ครับ แล้วก็ next next ต่อ next next จากนั้นก็จะทำการติดตั้ง วี พี เอ็น นี้ก็ไม่ได้แรงมากเทียบเท่ากับ ดับเบิลยู ที เอฟ Fast นะครับ แต่ก็พอใช้เล่นได้ อาจจะช้าบ้างเป็นบางครั้งครับ จากนั้นอ่ะโปรแกรมก็จะขึ้นมาแบบนี้ ให้เราดับเบิลคลิกที่ วี พี เอ็น Gate ตรงนี้ จากนั้นให้ค้นหาที่ Server Japan แล้วให้เราให้เราเลือกอันที่มันแรงๆนะครับ ก็คือ Line Speed เนี่ย อย่างเช่นผมจะเอาตัวนี้ก็คือ แปดสิบเจ็ดจุดเก้า เอ็ม บี พี เอส แล้วกด Connect ก็โอเค พอเสร็จแล้วจะเห็น ไอ พี ของเราเปลี่ยนไปครับ ซึ่งเป็น ไอ พี ของประเทศญี่ปุ่น เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเข้าเว็บสมัครเลยก็คือ Capcom Online Game ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า หรือไม่งั้นก็ลองเปิดเกมโหลดแพทดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ ผ่านไม่ผ่านยังไงก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ จะได้หาวิธีช่วยกันให้เล่นได้ ส่วนวิธี disconnect ก็มาคลิกขวาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กด disconnect ก็จะเป็นการตัด VPN เป็นอันเสร็จครับ